สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบห้า นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย วันนี้ให้ติดรูดเบิ้ลด้วยนะคะ หุ้นรัสเซีย วันนี้แอดให้รูดสี่นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว สี่สาม นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดสี่เจาะ สี่สาม นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นเยอรมัน วันนี้นะคะแอดให้รูดสี่นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว สี่ห้า นะคะ หุ้นเยอรมันรูดสี่เจาะ สี่ห้า นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูดสี่นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว สี่เก้า นะคะ หุ้นอังกฤษรูดสี่เจาะ สี่เก้า นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ